ไปกรุงเทพนะครับ เห็นแล้วนะจอดได้ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงวัดเชตุพนแล้วนะครับ คาดว่าเราจะไปที่ศาลหลักเมืองก่อนที่แรก เหมือนได้ออกกำลังกายเลยครับวันนี้
แม่
นี่วัดเชตุพนครับ หน้าเราน่าจะเป็นวัดพระแก้วครับได้ถึงแล้ว นี่ต่างชาติเขามา เป็นกระบวนครับนำเที่ยว
สภาพเราเดินมานี่แล้วขับรถมา
นะฮะที่จอดไม่ได้เดี๋ยวตรงนี้ คนเที่ยวกันเยอะมากเลยครับ
สามารถไปหยอกคืนได้
นี่วัดเชตุพนนะครับ ปิดประตูเข้าตรงไหนมีทางเข้าไหมวัดเชตุพน อ๋อนั่นเข้าตรงนั้น ศาลหลักเมืองอยู่ตรงนู้นไหมเหรอ คนเยอะมากเลยครับ เที่ยวในเมืองกันครับนี่กรุงเทพ
ตอนโตนี่แม่งทวินหายอ่ะ
คนข้ามถนนกันเยอะแยะ โอ้โห ต้นไทรใหญ่ครับ เป็นเตาเลขดีแท้ น่าจะขลัง
ไปเก็บไว้ที่รถ เดี๋ยวไปมาเก็บ
คนเยอะมากเลยครับ นี่เราน่าจะเดินถึงวัดพระแก้วแล้วนะเนี่ยข้างหน้าเรา นะครับ เราจะไปที่ศาลหลักเมืองก่อนครับ อย่าเดินเร็วนักสิเดือดรอแม่ด้วย
อ๋อเรือไปเหรอ
เออ
เฟซมันได้เฟซมันได้
เดินดุ่ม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 เลย มันจะไปหาควาย
โอ้แรงเลย
ไปเลี้ยงควาย
ถ่ายข้างบนหน่อยถ่ายหน้า
อย่างนี้ได้แล้ว ถ่ายไปเรื่อย บรรยากาศ แล้วที่สวนอะไรอ่ะ เออ สวนสราญรมย์เหรอ วัดพระแก้ว ดีเนี่ยมันไม่แดดเท่าไหร่ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ บรรยากาศครับ สนามหลวง วัดพระแก้ว คนเยอะนะครับเนี่ยเดินมาเยอะมากเลย พม่าเขามาเที่ยวเหมือนกันนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอแค่นี้กันครับ วัดพระแก้วครับ ครับ